ผู้ชมไปดูพิธีการกวนข้าวทิพย์
กวนข้าวทิพย์
แบบโบราณของชาวไทยพืวนนะคะ
อ ม
ชาวไทยพวนอยู่ที่สิงห์บุรีค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลเป็นสิริมงคลของชาวบ้านโภคาภิวัฒน์อย่างมากเลยนะคะ
เออ โอ้ครับครับ
ปีนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำนมโคจากโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดามาประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์มหามงคลด้วยนะคะที่เห็นเมื่อสักครู่คือพิธีแห่นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งชาวไทยพวนเนี่ยเขาสืบทอดกันมานาน นะคะแล้วก็นี่คือหม่อมราชวงศ์ยงยุพลักษณ์เกษมสันต์พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นประธานพิธีกวนข้าวทิพย์หรือข้าวสัปปิมหามงคลค่ะที่วัดโภคาภิวัฒน์ตำบลบางน้ำเชี่ยวอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งก็กวนกันแบบโบราณโบราณเลยนะคะเป็นการ มีส่วนผสมต่างๆก็แบบโบราณจริงๆนะคะมี การอัญเชิญพระแม่โพธิ์ศพแล้วก็น้ำนมโคพระราชทานมาสู่ประรำพิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาพระแม่โพสพ เจอไม้พายด้วยนะคะแล้วก็กระทะกวนข้าวทิพย์ด้วย แล้วก็มีสายสิญจน์วนรอบคือดูแล้วศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่า ชาวไทยพวนเนี่ยเขาถือกันมาหลายปีมาก มีการนำเครื่องปรุงทิพย์ต่างๆลงไปทั้ง9สิ่งไม่ว่าจะเป็นถั่วงานมเนยน้ำตาลมะพร้าวน้ำผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็น้ำที่คั้นจากข้าวน้ำนมใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ แล้วไฟเนี่ย ไม้ฟืนเนี่ยนะคะเป็นไม้ฟืนชัยพฤกษ์ด้วยนะคะ
อื
ละเอียดขนาดนั้นเลยแล้วก็ไม้พุทราด้วยและขณะใส่ของต่างๆลงไปในกระทะเนี่ยพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาค่ะพี่กำภู
ม อื ม ครับ
นี่ย่ำกลองด้วยนะ
อื มเป็นพิธีแบบสมัยโบราณเลยเนาะ
ย่ำกลอง ค่ะ
ต้องคนกวนก็ต้องใส่ชุดขาว
เป็นชุดพราหมณ์ค่ะ
เป็นชุดพราหมณ์เลย
และที่สำคัญต้องเป็นสาวพรหมจรรย์ด้วย
โอ้ถึงว่ามีเด็กน้อยนะครับมา
ค่ะ และ นี่แล้วก็มี แล้วก็เป็นหญิงสาวที่ยังไม่มีฤดูนะเขาเรียกว่ายังไม่มีประจำเดือนเขาเรียกภาษาบ้านเขาจะเรียกว่าไม่มีดอกไม้
ครับ เออ ไม่ค่อยมีที่ไหนรักษาประเพณี
ค่ะพอนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ต้องไปสมาทานศีลด้วยนะเพื่อความบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจ
เท่าไหร่แล้วนะฮะ อืม ครับ
และจากนั้นก็ช่วยกันกวนข้าวทิพย์
เออ
6 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮ
อยู่อย่างเงี้ย6 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
จนได้เป็นข้าวทิพย์ก็เลยสามารถเอาไปประกอบพิธีได้นะคะในวันรุ่งขึ้นนั่นเองไปถวายพระ
ครับ เอาล่ะครับ